สวัสดีครับพบกับช่องปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ จะมีเรื่องดีๆ สาระนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดผมครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของแปรงปัดผมนะครับ ที่พี่ๆถามเข้ามาว่า เป็นแปรงไม้นะครับ ขนมันจะหลุดร่วงหรือเปล่านะครับ ขนจะหลุดง่ายหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแปรงไม้แต่ว่าขนไม่หลุดง่ายนะครับ ผมนะครับตามที่ตามที่เราได้เคยใช้มานะครับ และทีมงานนะครับไม่หลุดง่ายนะครับ ผมนะครับ แล้วก็เป็นขนที่ไม่แข็งด้วยนะครับ จะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่เขาทำขนออกมาจะแข็งนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นมาขนไม่แข็งนะครับ ผมแล้วก็มีพี่ๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับว่าเอ่อปัตตาเลี่ยนนะครับ จะสามารถเปลี่ยนลายได้หรือเปล่านะครับ ฝาบนด้านหลังนะครับ ได้นะครับ ผมถ้างั้นเราไปดูของผมกันเลยนะครับ ว่าปัตตาเลี่ยนนะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ที่ผมได้ทำนี่เป็นลายของหน้าของผมนะครับ ผมที่ทำขึ้นจากฝาหลังด้านบนนะครับ หรือว่าพี่ๆจะอาจจะเปลี่ยนลายเป็นลายไหนก็ได้นะครับ โดยที่ลูกพี่ของผมนะครับ ได้ทำให้นะครับ รุ่นพี่ทำให้นะครับ ทีมงานของรุ่นพี่นะครับนะครับ เป็น ฝีมือดีนะครับ ผมเพราะว่าจะไม่หลุดง่ายนะครับ เป็นที่ติดฝาหลังแล้วนะครับ สกรีนขึ้นมาแล้วจะไม่หลุดง่ายแน่นอนนะครับ ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอารูปแฟนหรือว่า รูปตัวเองหรือว่ารูปของลูกรูปสัตว์เลี้ยงที่เราชอบอะไรก็ได้นะครับ ใส่ลงไปหรือว่าจะเป็นโลโก้อะไรก็ได้นะครับ ตามที่ชอบนะครับ ตามแบบ ต้นแบบหรือว่าตัวอย่างแบบที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ ผมนะครับ ก็สวยๆกันเลยนะครับ อยากได้รูปไหนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ ทางเรานะครับ โดยทางไลน์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะครับผมนะครับ ก็ส่งรูปที่ชอบมาทางไลน์แล้วก็ ถอดฝาหลังนะครับ จัดส่งมาตามที่อยู่นะครับ ที่พี่อยู่นะครับ จัดส่งที่อยู่ตามให้ส่งทางไลน์แล้วก็ จะทำการนะครับ สกรีนให้เสร็จแล้วก็จะจัดส่งกลับตามที่อยู่ที่พี่สั่งนะครับถ้างั้นเราดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ยาวๆครับ นะครับ ว่ามีรูปอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเอารูปตามที่พี่ชอบนะครับ ก็ถ่ายรูปส่งมาให้เราได้เลยครับผมติดแน่นติดทนนานนะครับ สกรีนนะครับ เป็นมือหนึ่งนะครับผมนะครับ สกรีนติดทนนะครับ ไม่หลุดง่ายเหมือนเจ้าอื่นนะครับผมท้าให้ลองครับ ครับผมสั่งทำได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ